สวัสดีค่ะคุณตาพรุ่งนี้หนูเดินทางไปแข่งที่ประเทศบรูไน หนูขอให้คุณตามีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณตา หนูขอบุญบารมีของคุณตาสนธิช่วยคุ้มครองหนู หนูจะทำให้เต็มที่
ท่านผู้ชมจำเรื่องน้องพลอยเพชรได้ไหม น้องพลอยเพชรเนี่ยที่เรารับเข้ามาอุปการะใน การดูแลของมูลนิธิไชย้ง ลิ้มทองกุลนั้น แล้วก็ตอนหลังเราก็มีรับน้องนโมเข้ามาอีกท่านหนึ่ง เด็กหญิงพลอยเพชรด้วงเขียวหรือว่า น้องนโมหรือเด็กชายธรรมะโคสิริทั้งสองคนเป็นเด็กที่มีความสามารถมาก เล่นเทนนิสเก่งมาก เป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาดเลยที่รับเด็กสองคนมาอยู่ในมูลนิธิ ดูแลทุกอย่างให้หมดทุกอย่างแต่การศึกษาออกค่าใช้จ่ายให้ นะฮะดูแลผมเชื่อผมดูคนไม่ผิด เพราะว่าทางสมาคมลอนเทนนิสบอกเลยว่าเด็กสองคนนี้มีพรสวรรค์ เป็นเพชรเม็ดงามในวงการเทนนิส ล่าสุดท่านผู้ชมครับทั้งสองคนเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยวันที่ ได้ประกาศเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยติดทีมชาตินะท่านผู้ชมครับ วันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้น้องพลอยเพชรกับน้องนโมจะเดินทางไป ในฐานะเป็นตัวแทนทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีประเภททีม แข่งกันที่ประเทศบรูไนนะครับเอารูปไปดูนะฮะ ขณะนี้ท่านผู้ชมคงจำคุณดนัยอุดมโชคซึ่งเรา ให้มาเป็นโค้ชและผู้ดูแลน้องพลอยเพชรในเรื่องการเทนนิสนะฮะช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษาให้น้องพลอยเพชรอยู่ตลอด จนกระทั่งได้มาแข่งระดับทีมชาติในวันนี้และยังดูแลต่อไปอีก มีอีกท่านครับคือคุณหมออมรซึ่งเป็นผู้ดูแลทำกายภาพให้น้องพลอยเพชร และทางครอบครัวบอกว่าคุณหมอเป็น เอฟ ซี ผมด้วยขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับ ช่วงนี้น้องพลอยเพชร ยังใช้เงินมูลนิธิไชย้ง ลิ้มทองกุลอยู่แต่ว่าสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะบริจาค เพื่อช่วยเหลือน้องพลอยเพชรหรือน้องนโมนะครับ ก็ให้บริจาคผ่านมูลนิธิไชย้ง ลิ้มทองกุลมาเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อบัญชีให้ นะครับถ้าท่านอยากจะสนับสนุนเด็กพวกนี้และขอมีส่วนร่วมในการทำบุญให้กับเด็กๆพวกนี้ ก็บอกมาก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ผมจะส่งขึ้นบัญชีให้ บริจาคเงินเข้ามาในมูลนิธิไชย้ง ลิ้มทองกุลนะฮะ แล้วก็ ผมจะเอาเงินที่บริจาคมาเนี่ยนะฮะ เอามาตั้งเป็นกองทุนของน้องพลอยเพชรและน้องนโมโดยเฉพาะ ช่วงนี้เด็กกำลังโตมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตลอดเวลาและมูลนิธิก็ดูแลรับผิดชอบตลอด แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็เชิญนะครับ
หนูขอขอบคุณที่ช่วยเหลือหนูดูแลหนูเป็นอย่างดี หนูจะไม่ลืมพระคุณทุกท่านเลยค่ะ ส่งกำลังใจเชียร์หนูนะคะ หนูจะสู้ไม่ถอยค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมส่งแรงเชียร์และกำลังใจให้น้องพลอยเพชรและนักเทนนิสเยาวชนทีมชาติไทย ในการแข่งขันรอบคัดเลือกโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ประเภททีม รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีที่ประเทศบรูไน